รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงท่านผู้เกียรติอันเป็นที่รักยิ่งของชาวคณะ วันนี้ เราเดินทางมาถึงที่นี่ และทุกท่านจะได้พบและสัมผัสกับนักร้องที่ท่านต้องการอยากจะพบในค่ำคืนวันนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สามวันสามคืนต่อจากนี้ไป ไม่มีใครขัดให้เลย
โอ้ทำไมอยู่นานจังล่ะคะ
นั่นน่ะสิ
เออบ้าบอมาอยู่ตั้งสามมาสามคืนนี่ขอโทษทีฉันกำลังมัวเล่นหน้าเล่นตากับเสียอยู่ค่ะ
เออ อืมห่วงตรงข้างบนก่อนสิ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีต่อจากนี้ไป
อ๋อ
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติจะได้พบและสัมผัสกับนักร้องหนุ่มในดวงใจของท่าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลงานวิกงานวัดงานจัดงานหา ถ้าเขาทำสัญญาไว้ เขาจะไปให้ความสุขและรับใช้มอบเสียงเพลงให้ผู้ชมทุกผู้เกียรติได้ดีเสมอ รักเขาไม่ต้องมากครับท่าน
เอาแล้ว
รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆเท่านั้นเขาก็พอใจแล้ว นี่เดี๋ยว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 โอ้ย จะมาลุ้นอะไรกันขนาดนั้น
อยากเจอค่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเสียงปรบมือไม่ต้องดังมาก
อันนิดหน่อย
เดี๋ยวนักร้องตกใจจะวิ่งออกนอกถนนใหญ่ไปซะก่อน
นี่นักร้องหรือกระรอกคะ
ไอ้นั่นมันวิ่งตามสายไฟ
อ๋อ
พบกับนักร้องเสียง คลักคักแคก แซ็คชุมแพ
วายนักร้องไม่สบาย สุดยอดเอ้ย หัวโขกเนี่ยตลกนักร้องตลก นักร้องตลกนักร้องเอาหัวโขก
ตลกเลยเนี่ย ตลกมากเลย
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนาง
ไอ้
วานแห่ลงดังก็ดักใจน้องไว้บ่ได้
โอ๊ย
เฮ็ดดิปานใด
เสียงดีอะเสีย
เฮ็ดดิปานใดเจ้าก็บ่หัวซา
คนลุกเสียคนลุกคนลุก
หนังห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
อ้าวไอ้ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
น้องบ่เคยมองย่างตา
ไอ้ไอ้โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอะไร
ก็ หากเจ้าหลาย
ไม่ลอยไม่ลอยโอ๊ยดูดิเขาเล่นมุกอยู่คนเดียว
หากเจ้าหลายได้ยิน
ตายแล้วไม่ลอยค่ะ
บ่
ท่อนสำคัญครับ
รอเจ้าอยู่ได้
มาอยู่นี่
คำแพง
ผ่านกันไปครับกับบทเพลงคำแพงที่ทิ่มแทงแสลงใจสาวสาวทุกท่าน
ครับผม
สุดจริงเลย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เอา
ต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะกับบทเพลงที่เขาจะ
เอาวางครับป้าอโสดครับจีบได้ครับแฟนผมบ่มี
เฮ้ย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 
ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนโม
นี่ นี่ จ้า โอ้ ยสุดยอดเลยค่ะเสียค่ะ
เอาวางครับ
ให้ได้เลยโชว์โชว์ได้เลยจ้าจ้าเอ๊ะเด้
โสดครับ จีบหลอดครับผมบ่มีคู่
เอ้ย ไอ้นี่
อย่ากีดกันเฮาเด้อหมู
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อย่าอิจฉาเฮาเด้อหมูโอ้ยนอ
โอ้ยโอ้ยมามามา
อ่าสคสสคส
อ่ะ สอสอหอ
อ่าอ่าดูขี้เมาหน้าเวทีด้วยครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ขี้เมานะคะอันนี้เป็นการโชว์สเต็ปของเสียเขาค่ะ
อ๋อยังไม่จบฮะยังไม่จบฮะ
ยังยัง ขอเต้นนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้
ถ้าสนุกเต้นได้เลย
เอาเอาเต้นเลยค่ะเสีย
และบทเพลงต่อไปนี้
เต้นเลย
บ่แม่นสายเปรสิพร้อม
นะ
เอาว่าเอ้ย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 
เทกับอ้ายบ่เจ้าสิไป
นี่นี่นี่
ต่อกับอ้ายบ่ลา
เอ้ยนี่นี่
ทำมั่นใจเฝ้าก็ใจมา
นี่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 
ที่หน้าบัญชีใจ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเต้นขนาดนี้คนไม่ฟังร้องแล้ว
ครับ ครับ
บอกเลยคนไม่ฟังร้องแน่
ครับ
ต้องให้คอแตกเขาก็ดูแต่คนนี้
ใช่ครับ
โอ้ เดี๋ยวจะนี่ร้องอะไรนักหนาเอาเพลงสองเพลงก็พอแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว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 จ้า
ครับ
แจ็คใจะเย็นๆก่อนนะคะโอ้พอดีว่าให้เจ๊หมวยเนี่ยรีวิวสินค้าของเจ๊ก่อนได้ไหม
อ่า เจ๊จะขายของอะไรตอนนี้กำลังเนี่ยศิลปินเนี่ยร้องเพลงเนี่ยปล่อยเลยช่วงขายของอ่ะคนก็เปลี่ยนช่องแล้ว
ครับ
โอ้ยไม่เปลี่ยนแน่นอนวิธีขายของของเจ๊ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ขายยังไงเจ๊ไม่ธรรมดา
อ้าว เสียชัดจ้า
อืม
กราบเรียนเชิญขึ้นบนเวทีหน่อยค่ะ
อืมนี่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 เขาเดิน slow slow
นี่ นี่เขาเล่นขำก็ตลกอีกแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นลีลาของเขาค่ะ
พอถ้าแตกคนยังไม่หา นี่แค่เดิน
เฮ้ย
นี่นี่นี่
คนดูเต็ม
อันนี้
นี่แค่เดิน
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงไหมครับ
แจ็ครู้จักเหรอ
ตัวจริงเสียงจริงดิ
โอ้ยติดตามมานานแล้วครับผม
ครับ
เอ้า
โอ้ย
ครับ
ขอจับมือเถอะครับผมเฮ้ยเสียชัดเตาปูน
ครับได้เลยครับ เฮ้ย เสียชัดสายเปย์
อ๋อสายเปย์เหรอ
ใช่
เสียชัดค่ะเสียชัดสายเปย์รู้จักไหมคะ
ครับ เอ
อ๋อเดี๋ยวว่าเสียชัดตะปูน
อ
ที่เขาโด่งดังไง
เขาโด่งดังนะใช่
อ๋อที่ไปเปย์ผู้หญิงใช่ไหมครับอันนี้ก็ไอดอลของผมอีกหนึ่งคนเหมือนกัน
อ่า นี่ที่เขาที่เขากระโดดเกาะเรือข้ามฟากอะค่ะ
เออรถครับผม
เกาะฝากระโปรงรถ
อ๋อ
น้ำท่วมไปแจกของไง
เกาะเรือข้ามฟากเนี่ยลิงลิงแสมคอมโคน
ไหนๆก็มาแล้วผมขอถามได้ไหมครับ
ครับ
นี่
ได้
ขอต้อง
นี่เสียชัดเสียชัดสายเปย์
ต้องถามเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงสเปคสเปค
ฮะ โอ้ได้เลยได้เลยได้เลย
สเปคของเสียเนี่ยเป็นแบบไหนครับผู้หญิงครับ
อื มนั่งผู้หญิงอ่ะ
ครับ
มันเที่ยวมันเที่ยว
มันต้อง หุ่นเพียวๆ ขาวๆ นี่สำคัญต้องผัวขาผัวขา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผู้หญิงผู้หญิงสเปคสเปค
ฮะ โอ้ได้เลยได้เลยได้เลย
สเปคของเสียเนี่ยเป็นแบบไหนครับผู้หญิงครับ
อืมนั่งผู้หญิงอ่ะ
ครับ
มันเที่ยวมันเที่ยว
มันต้อง หุ่นเพียวๆ ขาวๆ นี่สำคัญต้องผัวขาผัวขา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จะให้เสียมาทำอะไร
เสียคะกลับเรียนเชิญเอาไม้ให้เสียด้วยค่ะไม้มา
เอาไม่มา
อืม
อ่า
ไม่มาไม่มา
รีวิวสินค้าให้เจ๊ห
อ้าวได้เหรอ
อ๋อ
มวยหน่อยนะคะ
อ่าโอเค
สไตล์เสียชัดสายัเปย์ค่ะ
คร บ
เนี่ยนี่นี่
อ๋อ
มาแล้วไปแล้วมา
อ๋อนี่ครับ
ไปไปนี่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 จัดไป
อืม ใช้ไม้ใช้ไม้นิดนึงครับ
จัดเลย
เดี๋ยวรอเขาส่ง
เต้นเลยเต้นเอ้ย
เจอครับเสียครับ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยไปถึง
เมื่อกี้เสีย
เสียทำไมเนี่ย
เมื่อกี้เสียทำเหมือนอยู่ที่ลพบุรีเลยอะ
อันนั้นลิง
เชิญครับเมื่อกี้หยอกครับเสีย
ไม่ได้ไปหาเจ้าภาพ
นะครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
ครับ
น้ำปลาร้าอารมณ์ดี การันตีความแซ่บ สะอาดอร่อย เข้มข้นทุกเมนู
ป๋า
เขาสนับเข่า
ป๋าพูดเอ็กโคให้หน่อย
โอเค
เคยเคยดูใช่ไหมป๋า
เคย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 
เดี๋ยวผมพูดไปปุ๊บป๋าทำเสียงเอ็กโค
อ๋อได้เลยได้เลย
อย่างสวัสดีครับ
โอ้ยไม่ต้องเล่ามากรู้เลยละ
เฮ้ย เฮ้ย
รู้เลยรู้เลยว่าใจ
มาแป๊บเดียวรู้มากซะแล้ว
ยังไงอะ ถ้าเรา
อ๋อ
เด็กฉันเด็กฉัน
สนิทกันแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะป๋าก็บอกว่าเราฝึกกันแล้วเราก็รู้
อ๋อฝึกกันแล้ว
ภาษาพวกเราคือเราซ้อม
เราซ้อม
แต่ของป๋าเราฝึกกันแล้ว เหมือนลิง โอเคพูดตามผมทำให้ข้อ
โอเค
น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
ยิ้ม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 
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ย
น้ำปลาร้าอารมณ์ดี
ดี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 
เป็นไงเป็นไง
การันตีความแซ่บ
แซ่บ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 
เป็นไง
อ๋อ
สะอาดอร่อย
ลอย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 
เข้มข้นทุกเมนู
หนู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 
โอ้โห
หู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 
อาหา
ฮ่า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 
อี
แล้วทำไมมารวมกันอ่ะ
อันหลังมันจะเป็นแบนหน่อยนะคะ
ก็รีบทักสิ
อ่า
ไม่ทักเขาก็เล่นอยู่อย่างเงี้ย
มันไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอ
ขอจังหวะที่มันแบบจังหวะจากคนนิดนึงได้ไหมครับ
เอาเป็นจังหวะจะโคนเหรอ
จังหวะจังหวะครับ
เอาแบบป๋าเอาแบบจังหวะ
มันไม่สนุกสนุกอ่ะ
ได้ ได้ทุกรูปแบบ
อ่ะขอเป็นจังหวะเอาปิดเลย
เอาปิด อันนี้ย่ำหาแมงกีซอนนะครับผม มาบ้านผมว่าย่ำหาแมงกีซอน นี่ เออ เออ
เดี๋ยวนะเมื่อไหร่จะร้อง
โอ้โหมัน
เต้นจนเข่าจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
มันเกินลืมเนื้อเลยมันเกิน
เอาเนื้อด้วย
เอาใหม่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  ปลาร้า เชิญยิ้ม น้ำปลาร้า อารมณ์ดี สะอาด อร่อย เข้มข้น ทุกเมนู
เฮ้ย ผมไม่ต้องอย่างนี้ครับ
บอกตรงเลยนะ
ครับ
เล่นดีกว่านักแสดงเราบางคน ต้องให้พี่เป็ดมาคัดออกออกไปบ้างนะ เอาเข้ามาประจำได้แล้วนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ชอบไหมชอบไหม
ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคนะผมว่า
โอ๊ยหยุดได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เจ๊นี่ฉันสั่งแกงอ่อมหมูใส่น้ำปลาร้าไปอ่ะเมื่อไหร่จะได้อ่ะ
ใช่ค่ะนานมากเลยอ่ะนี่ถ้าหากว่าจะมาเสิร์ฟนะให้พี่แจ็คมาเสิร์ฟถึงโต๊ะได้ไหม
ได้สิคะคุณพราวอุ้ยแจ๊คขา
ครับ
ไปช่วยเจ๊ทำแกงอ่อมหน่อยได้ไหม
โอ้ได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเป็นนักร้อง
นี่นี่ต้องชวนนี่ไป แต่เขาต้องร้องเพลงเพลงต่อไปครับสนุกสนานกันต่อกับแซคชุมแพ
โอเคครับมาครับ ผมนั้นสายเป็นสิฟ้องเธอกับไอ้บอเจ้าสิไป ต่อกับไอ้บอลาทำมันใจเฝ้ากว่าใจมาที่หน้าบัญชีใจ บ่แม่นสายเป็นสิทุ่มเททั้งกายใจกุมมือเจ้าว่าลมหายใจคือเจ้า คือสิตายไอ้สัญญาว่าหากเจ้า หากเจ้าโอ้ย
ไว้มีเรื่องแล้ว
ไปไปไป ผมแม่นสายเป็นสิฟ้องเธอว่าไอ้บอเจ้าสิไป ต่อไอ้บอลาทำมันใจเฝ้ากว่าใจมาที่หน้าบัญชีใจ บ่แม่นสายเป็นสิทุ่มเททั้งกายใจกุมมือเจ้าว่าลมหายใจคือเจ้าคือสิตายไอ้สัญญาว่าหากเจ้า หากเจ้าโอ้ย
เรื่องไว้มีเรื่องแล้ว
มายุ่งอะไรเนี่ยกำลังมันเลย
คุยกัน
โอ้ยคนมันหึงอ่ะ
หึงใคร
หึงแกนั่นแหละ
ฉันบอกได้เลยว่าเสียงของฉันเนี่ยไม่ได้สนใจแฟนของเธอแล้วโอ้โหหน้าอย่างนี้ก็ งั้นไม่มีใครสนใจหรอกจริงไหมเสีย
ไม่จริง
เสียสนเหรอคะ
สน
เอา
เสียคะถ้าหากว่าหน้าตาอย่างหนูเนี่ยเสียเจอปุ๊บเสียให้เท่าไหร่คะ
ห้าหมื่น
โอ้ย
จะเอาแฟนฉันแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
สายเปย์จริงๆห้าหมื่นเลยเหรอ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเลย
เนี่ยเสียตอนนี้ผมก็ช็อตเอาห้าร้อยพอ
มาคนละอย่าง
อย่าตัดหน้าสิ
เออบ้าบอ
เอายังไงยังไงทะเลาะอะไรกัน
ยังมาบ้าบอแล้วตกกันไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กับข้าวเสร็จแล้ว
กับข้าวให้แกครับเออ
อย่าทะเลาะกันค่ะอย่าทะเลาะกันค่ะนี่ค่ะแกงอ่อมใส่น้ำปลาร้าหอมมาละจ้า
นี่อยู่ตรงนั้นหอมมาถึงตรงนี้เลย
ใช่ใช่
อะไรเนี่ยหอมมากเลยอ่ะแบบน้ำลายจะไหลเลยอ่ะ
ทานสิจ้า
หอมไหม
เป็นไงสาว
ฉันก็หอมเหมือนกัน
เออ
หอมมาก
หอมสิ
ไปกันเถอะ
ไปไป
ไปกินดีกว่า
ไปดูกัน
หิวแล้ว
ไปกินกันแล้วก็กินกันแบบโอ้ยสุดยอดเลย
มาก
อ่าได้
แล้วก็นั่งกิน
แล้วก็กิน
แล้วก็
อะไรอะไรอ่ะ
ผิดคน
ลุงลุงมาได้ไงเนี่ย
เอา
ดึงมือฉันมาเองเนี่ยดึงมือเสียมาเนี่ยเธอจะมาว่าอะไรเสียเนี่ยเธอ
คว้าผิด
เนี่ย
กางเกงจะหลุด
ดึงกางเกงค่ะเสีย
เดี๋ยวแก้มันไปเลยนะ
ไม่ต้องแก้
เราเป็นนักแสดงแต่งตัวดีๆนี่พรุ่งนี้แม่พรุ่งนี้ไม่ต้องเอามาเลยนะนี่ขยันล่วงหล่นเหลือเกินเธอขึ้นดึงดึงขึ้นมาดี
ใครแล้วใครแล้วใครแล้ว
ใครใคร
อันนี้
เอาขึ้นมา
เสีย
น้ำปลาร้าเชิญยิ้มใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่เอ้ย
ดูดิ
โอ้ยหอมมากแล้ว
กินเขากินออมออมออม
หอมอะไรครับ
ออมหมูใส่น้ำปลาร้า
เออโอ้ยถ้าหอมขนาดนี้ผมสั่งมาเลยสามแพ็คอ่ะ
เฮ้ยสามแพ็คไม่พอเอาห้าแพ็คเลยพี่ด้วย
อ้าวสั่งกลับบ้าน
สั่งกลับบ้าน
เราเอากลับบ้าน
ของดีเราต้องสั่งเยอะๆเสียวันนี้ต้องอุดหนุนนะ
อุดหนุนแน่นอน
ซื้อไปฝากสาว
โอเค
น้ำปลาร้ากี่แพ็คดีเสีย
เอาสัก
แล้วแต่เสียเลยเปย์เท่าไหร่ก็เปย์เต็มที่
ห้าแพ็ค
ห้าแพ็ค
สุดยอด
เอาอย่างนี้เดี๋ยวนั่งกินกันให้อร่อยอร่อย
ครับ
ต่อไปนี่นะแกคิดว่าเสียแกแน่ใช่ไหม
ทำไม
นักร้องฉันก็มีเสน่ห์
อ่า
เสียเขาก็มีเสน่ห์ของเขาประชันเพลงกันไปเลยไหม
เออ
ระหว่างแซคชุมแพ
ได้เลย
ไอเดียดีครับ
กับเสียชัดสายเปย์
อ่า
ดูซิว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะเทหัวใจมาให้ใคร
จัดเลย
ปะปาก็สู้ไหม
สู้ที่
เอาเพลงเพลงอะไรแข่งกับแซค
เอากลับมาทำไม
โอ้ย
เพลงอะไรเพลงโอ้โห
ใหม่ล่าสุด
แต่เขาชอบเพลงนี้
ชื่อเพลงอะไรนะ
กลับมาทำไม
เขาไปไหนมา
บ้าเพลงเพลงชื่อเพลงกลับมาทำไม
เอาอยากฟังไหมล่ะ
เสียกล้าประชันไหม
กล้าสิ
แซคอะ
กล้าสิ
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ
อ่ะพร้อมแล้วขึ้นไปบนเวที เดี๋ยวให้สาวๆนั่งดู
เสียชื่อนะคะ
สาวหล่อนั่งรอตรงนี้เออนั่งรอตรงนี้
เดี๋ยวผมขึ้นก่อนเลยดีไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
แกเลื่อน
กลับมาทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวรอพี่ประกาศก่อน
อ๋อครับเอาป๋าเอาป๋าเอาเสีย
ตอนนี้จะเป็นการประชันเพลงระหว่างป๋าชัดสายเปย์และแซคชุมแพจะดูซิว่าใครที่จะมีพลังเสียงที่ทรงคุณภาพ ใครร้องดี มีตบรางวัล
อ่า
แล้วถ้าร้องไม่ดีนะคะ
ร้องไม่ดีลากไปตบลานจอดรถ
โอ้โห
โอ้โหน่ากลัว
ไม่ต้องกลัวเราร้องดี
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
จัดไปครับกลับมาทำไม
นี่นี่นี่ต้องเป็นแบบนี้ ถ่ายคลิปด้วยอ่ะ
มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
เป็นไง
ยามจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองรวงทิ้งคนข้างรังนั่งน้ำตาร่วง
เขาคุยกับรปภ สุดยอดนะ เอาเอา เอาเอา
เต็มในสวมพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งไข่ขาดไทย
ไป ไปไป ไปไป
ไปเมื่อเดือนเก้ามันสุกสกาวกลับมา
เอาไปไป ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเดี๋ยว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 ไปไป
ทำไม ไปหายไปน้ำ อะไร
ไปไป
ไปไปไปไหน
ไปไปไปขุดหน่อกล้วยเหมือนเดิมไปไป
ว้าว โอ้โห
เอา พาไปแล้ว
ไปเดี๋ยวไปซ้อมเสียงที่หน่อกล้วย
ไป
เอาปรบมือให้กับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป๋าชัดสายเปย์
ครับ
เดี๋ยวไปโชว์ตัว
ไป
โชว์ตัวต่อ
โอ้
โอ้ดูดิป๋าเขาเก่งนะ
ร้องพงร้องเพลงได้
น่ากินนะ ยังไม่ได้แดกเลย
ไม่จอปุ๊บ
ลองปั๊บ
ไม่จอปั๊บ
ลองแป๊บ
ร้องแป๊บเดียวร้องแป๊บเดียว
ฮะอ่า
หัวหน้าอย่าฉีกดิ
โอ้เอาเอาใหม่เอาใหม่
ไม่อะไรนะ
ไปครับ รับชม เอาอีกแล้ว
สเปะสปะ
อะไรจะเป็นจะปะ
เขาแวะเขาแวะตัวสองเขาแวะ
ไปมายม
ก็ขัดให้ไม่หยาบไง
อืมไม่เป็นไรแล้ว แหมทำเงี้ยห่วงหยาบอีจัก เขาแถวยืนตรง
ครับ
จอแล้วลองนั่ง
เนี่ยหัวหน้าเอาไง
หัวหน้าจะเอายังไงดีเอ้าผมหัวหน้าใช่ไหมผมหัวหน้าใช่ไหม